ตอบสุดท้ายบอกว่าเรือเราอีกแล้วครับท่าน
โอ้โห แม่เสียงตบมือเป็นกำลังใจครับพี่น้องชาวจังหวัดสิงห์บุรีคู่นี้ก็สิงห์บุรีแล้วครับพี่น้อง ล่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือจังหวัดชลบุรี
เอาอีกแล้วเว้ยเร็วทันใจไว้ทันตาไม่รอช้าจึงเงินไปเทศบาลโพสังโคแม่น้ำน้อยวันนี้เป็นการพักสิ่งที่สามเรือยาวใหญ่ไม่ธรรมดาด้วยประเภทต่อร่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดู่ทองปออรบอนะจะเอาวิไทยกองทัพเรืออยู่ร่องน้ำแดงหายหมดกับเรือร่องน้ำน้ำเงินไม่ธรรมดามีครับน้ำน้ำสาวดวงแก้วเสียชุดเสียหัวแต่ว่ามีแหลงแตงขึ้นมาด้วยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงยังยอดปลอดภัยไม่นอนเมื่อมามาไฟแรงแสงนี้เรือดีสาวดวงแก้วไล่แรงจะแซงได้หรือไม่ได้
แล้วบอกว่าสาวดวงแก้ววันนี้ใส่เสื้อกระทิงแดงรู้ตัวเป็นเราไม่เรียนไม่ยอมไม่ท้อนะพยายามเปิดไปมาสาวเอ๋ยสาวดวงแก้วจากวัดบางไหบอกว่าอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีบอกไม่ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้เจอกับกองทัพเรือบอกว่าไม่สาวกับเรือทหารเรือมาแล้วบอกว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งไปนับศพทหารล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีนี่ทำไมจะแม่ประดู่ทองบอกว่าเอาละเว้ยเฮโลเฮโลเฮโลจะมาเมื่อทหารเรือพายแรงแซง
หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปแต่กำลังใจสาวดวงแก้วหนีไว้จะเริ่มไล่จะคุกมาไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ไล่กดไล่เสียไล่สีที่ยังจะแซงได้ไม่ได้จะแซงได้ไม่ได้เอาเรื่องจะแม่ประดู่ทองจะแม่ประดู่ทองไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาสาวดวงแก้วสาวดวงแก้วไล่กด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 กอดคอได้หรือไม่ได้
หรือไม่ได้แต่มองตามสายตาเหลืออีกประมาณสองร้อยเมตรกว่าๆก็จะเข้าเส้นชัยเจ้าแม่ประดู่ทองเจ้าแม่ประดู่ทองร่างน้ำแต่พยายามตีแรงแซงออกมาแซงออกมาสาวดวงแก้วไว้ไกลเริ่มเคาะเริ่มเคาะไล่ตามมาจะทันประดูหรือไม่ประดูก็ยังพยายามตัวสาวดวงแก้วจะตามทันประดูก็พยายามเคาะหนีมาเคาะหนีมาสาวดวงแก้ววิ่งมาแล้วเว้ย
เอาละเว้ยเฮโลธนภาเมื่อแม่ประดู่ทองได้น้ำดีบอกว่าประดูดวงแก้วประดูดวงแก้ว